จะขอนำทุกท่านเข้าสู่งานรอบออดิชั่น และแถลงข่าว มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า
อันนี้จะเป็นคำถามซีเรียสนะคะ ก็จะเป็นคำถามแบบ speed เนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะ คำถามของหนูมีอยู่ว่า นดโปะมัมมัม มัมมัม good boy มัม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  มัมมัมเก่งมาก นบโปะจะได้มัมกี่โมง และมัมอะไรคะ
โนโปะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำหม่ำหม่ำกี่โมงไม่รู้ แต่ที่รู้หนูต้องได้มงค่ะ เออ
และนี่คือน้องพลอยหมายเลขสามค่ะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราเริ่มออดิชั่นกันแล้วค่ะ และก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ได้มีการเดิน finale ของผู้เข้าประกวดทั้ง ห้าสิบสอง ท่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดนะคะ แต่ละคนกันค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเด็กๆผู้เข้าประกวดของเราทั้ง ห้าสิบสอง ท่านนะคะจะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหน และใครจะผ่านเข้าสู่รอบ ยี่สิบหก คนสุดท้ายของมิสแกรนด์สระบุรีของเรานะคะ น้องพลอย คนแรกเลย
แรกเลยค่ะ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดูดูมือหนูสิคะเนี่ยตอนนี้
เอ้ย แต่ว่าคำถามนี้ดูแบบ relax เลยนะ
คำถามน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ได้กรี๊ดบนเวทีด้วยค่ะ
อ่าก็คือแบบ relax ขึ้นแล้ว
นิดนึง
อ่าเวทีแรกของน้องนะคะ
นิดนึงค่ะ
ยังไงก็รอลุ้นนะ ว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบ final หรือเปล่านะคะหมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลขสามค่ะ
หมายเลขสามน้องพลอยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆ
ทราบว่าน้องได้ไปประกวดในเวทีมิสแกรนด์จังหวัดอื่นอยู่ตอนนี้ด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังประกวดอยู่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้ลินสละสิทธิ์แล้วค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าที่สระบุรีเต็มร้อยเลยค่ะ
ได้ใจ
นี่เป็นยังไงบ้างอุ้ยทำไมดูมั่นใจจังเลย
รอดแล้วรอบออดิชั่นหนูแบบว่ามูหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตอย่าให้หนูตื่นเต้นนะ
ก็คือไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ตื่นเต้นค่ะแต่เก็บอาการเดี๋ยวพี่ฟ้าไม่รักหนู
เออ
จริงๆที่ลินเลือกมาสระบุรีเพราะอยู่แล้วว่าทีมสระบุรีเนี่ยเขาแข็งแกร่งแล้วก็ strong มากๆซึ่งศักยภาพของลินนะคะควรมาอยู่ที่นี่ค่ะควรเป็นลูกสาวแม่มอร์ฟีนค่ะ
นี่เป็นไงล่ะเขาก็เลยแบบดูมั่นใจมากนะคะ ที่มูมาวันนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
มองก่อนค่ะ
ใครสอนให้เดินแบบนี้คะ
ไม่มีใครสอนค่ะหนูสอนตัวเองค่ะ
ไม่แพนไม่ได้ว่าแพนถามเฉย
คืออยากรู้ไหม
ๆใช่เพราะว่าเราในเราเราทำงานเป็นนางแบบเราเราเรารู้สึกว่า skill การเป็นนางงามเขาคนละแบบกันไงเลยอยากรู้ว่าใครเป็นคนสอนหรือว่าเราครูพักลักจำหรือว่าเราเรียนจากพี่ๆที่มีประสบการณ์ค่ะ
เอ่อก็หนูก็จะดูจากพี่ๆด้วยนะคะ ที่เป็นนางงามค่ะ แล้วก็อาจจะมีเป็นเวทีโมเดลอื่นๆด้วยค่ะ ใช่
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนน้องจ๊ะโอจ๊ะโอ เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปตอนที่สัมภาษณ์ในห้องนะคะ ว่าเป็นเวทีแรกของหนูค่ะ ก็กดดันมากๆค่ะ เพราะว่ากรรมการตึงๆทั้งนั้นเลยตัวแม่ตัวมัมใช่ค่ะ
คือจริงๆอ่ะกรรมการของเราก็คือด้วยความที่แบบมีดีกรีไงระดับนั้นนะคะ พอยิงคำถามมาให้เราเราก็เลยอาจจะแบบมีตื่นเต้นบ้าง แล้วพอใจกับผลงานตัวเองไหมวันนี้จ๊ะโอ
ค่อนข้างพอใจค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย หนูค่อนข้างที่จะช็อกไม่ง่าย แต่ว่าวันนี้ก็จอยค่ะ
ก็ถือว่าพอใจ
พอใจอยู่ค่ะ
อ่ะยังไงก็ฝากเชียร์น้องจ๊ะโอด้วยละกันนะคะ
อย่ามาจับอีผีแย้ม
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
กูก็ลูกพญานาหมื่น วันหนึ่งกูก็ต้องไปสะใภ้มึงจะให้กูเงียบปากหรือ
ใคร ใครมาทำนายข้า
เมื่อกี้เป็นใคร เมื่อกี้เป็นใครนะ
เป็นแม่กาลเกตค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นแม่กาลเกตก่อน
เพราะว่าด้วยบุคลิกเราเป็นคนหน้าหวานนะคะ ก็เลยอยากลองเล่นไลน์ๆดูสักครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็แม่กาลเกตเนี่ย mass fever ในไทยมาก ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าพอลงมาแล้วก็คือหายตื่นเต้นแล้วค่ะ
เขาหายตื่นเต้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม่กาลเกตของเราด้วยนะคะ เป็นแม่กาลเกตเวอร์ชันมิสแกรนด์สระบุรีอ่าน้องหนูพุกนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เกตทิตารีพงธรสาธรจากเวทีประกวดกู้ภัยหน้าตาดีในวันนั้น สู่อินฟลูเอนเซอร์ผู้ติดตาม หกจุดเก้า ล้านใน TikTok แล้ววันนี้ ตอนนี้เข้าสู่เวทีมิสแกรนด์สระบุรีแล้วนะคะ
มาแล้ว คนนี้เสียงเชียร์เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม น้องเกรซโอ้เขาหวานมาก ดูดิสายหวานเลย
ตื่นเต้น
เต้นมา
เต้นมากเลยค่ะ สุด
ๆ เป็นคำถามจากกรรมการแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ๆ ก็ปรับเซียนค่ะ
ปรับเซียน
แต่พยายามไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่ออกทะเลใช่
แล้วเรามีแบบเทคนิคอะไรบ้างแบบตอนที่อยู่ต่อหน้าคนเยอะ
ๆ ต้องมีสติค่ะ มาก ๆ ตั้งสมาธิดีๆเลย เพราะว่าถ้าสติหลุดก็คือหูดับไปเลย
ๆเวนี้เวแรกไหม
เวแรกค่ะเวแรก
เต็มตัวมาขนาดไหน
โอ้หนักมากเลยค่ะ หนักมากจริงๆร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว
แต่ก็คือพอใจกับผลงานตัวเองวันนี้
พอใจค่ะ พอใจมากๆเลย
ขอกำลังใจหน่อย
ก็สู้ๆนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเชียร์เกตกันด้วยนะคะ
น่ารักมากหวานสายหวานนะคะ น้องเกรซขอบคุณค่ะ
ซีโฟกลับมาปีนี้นะคะ เป็นครั้งที่สองแล้ว ปีที่แล้วอายุ สิบเจ็ด ปีนี้อายุ สิบแปด สระบุรีจะต้องสะเทือนเพราะระเบิดซีโฟมาลงแล้วค่ะ ปุ้ม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม
อ่ามีความ
สดใสมากค่ะ
ติดฝนด้วยเหรอลูกสาว
ค่ะ
ทำไมเลือกเพลงนี้
เพราะว่าเพิ่งเต้นไปเมื่อวานค่ะ
อ่ะยังจำได้อยู่สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้แม่มาฟินถามมา มีความคิดเห็นยังไงกับการที่มีคนบอกว่าเราเป็นสปอนเซอร์ของเวทีนี้แล้วมาประกวด แล้วเราจะมงเองอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มีทางค่ะ คือเราต้องอยู่ที่ว่าเราอ่ะมีความพยายามหรือเปล่า เราเก่งหรือเปล่า performance เราดีหรือเปล่าค่ะ อย่างนั้นมากกว่าที่จะมง ไม่ใช่ว่าการเป็นลูกสปอนเซอร์แล้วจะมงค่ะ
คือคุณแม่สนับสนุนว่างั้นเถอะคือคุณแม่ก็เลยแบบว่าอยากจะแบบสานฝันให้ลูกสาว ลูกสาวชอบประกวดชื่นชอบการเป็นนางงามก็เลยแบบให้น้องได้มาแสดงศักยภาพบนเวที แล้วพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
พอใจค่ะ ก็ตื่นเต้นกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย แต่ว่าก็ก็ทำออกมาได้ดีก็พอใจแล้วค่ะ
อ่ะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับน้องซีโฟด้วยนะคะหมายเลขเลยนะ
หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
หวานมาก
สวัสดีค่ะ ดาดาพิมสราวดีจันอินค่ะ star ก็ได้ beauty queen ก็เลิศสะโพกดาสะโพกดาสะโพกดามาล่ามงค่ะ
สะโพกด้า มาล่ามงเหรอคะ
ค่ะ
ล่ายังไงคะ
ล่าใจพี่อิงฟ้าค่ะ
แต่พี่ยังไม่เห็นสะโพกหนูนะ
ถ้าอยากเห็นสะโพกหนู อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตัดหนูตุ๊บนะคะ ต้องให้หนูเข้ารอบมาดูรอบชุดพายมันและชุดลาตรีรับรองแม่แม่กระเทย และท่านคณะกรรมการประทับใจอึ้งตาแตกค่ะ
น้องดาดามาแล้ว เป็นไง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ชุดอลังการงานสร้างมากนะ
วันนี้แบบเป็นชุดคอนเซปต์ในแบบตุ๊กตาค่ะ เพราะว่าดาด้านะคะ หลาย ๆ คนจะเห็นว่าดาด้ามีลุคที่อ่อนหวานค่ะ แต่อยากบอกว่าลุคอ่อนหวานนี้ก็มีความแซ่บค่ะ เดี๋ยวต้องมารอดูในรอบช่วงแถลงข่าวตอนดึกนะคะ
นี่ฝากเลยฝากเนื้อฝากตัวเลยเรียบร้อย ขอกำลังใจจากคนดูหน่อย ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยนะ
โอ้ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าได้กำลังใจจากพี่ๆ แล้วก็พี่ๆ หลาย ๆ คนค่ะ ค่ะ ยังไงนะคะดาด้าขอฝากเป็นกำลังใจให้กับดาด้านะคะ ในรอบการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีรอบออดิชั่นนี้ค่ะ รับรองว่าถ้าดาด้าได้เข้ารอบนะคะ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่เขาเปลี่ยนลุคเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าเราเคยเจอกันหลายจังหวัดอยู่เหมือนกันนะคะอ่าใช่ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็เอาสิ่งที่คณะกรรมการเคยบอกเราเนี่ยไปปรับด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องดาด้านะคะ ขอบคุณค่ะ
กันนะคะ
เห็นพี่นับเคยให้สัมภาษณ์ว่า ไม่ได้มาเอามง แต่มาเอามีม อยากทราบว่า
ค่ะ
คืออะไรคะ
ไม่ได้มาเอาไม่ได้มาเอามง แต่มาเอามีม จริง ๆ หนูก็อยากได้ทั้งมงแล้วก็มีมค่ะพี่ฟ้าหนูอยากรวยแบบพี่ฟ้าเพราะพี่ฟ้ารวยมากเพราะพี่ฟ้ามีมงค่ะ ส่วนวันนี้นะคะนาฟี่ก็ต้องมีมงเหมือนกันค่ะ หนูคงพูดอะไรที่ชนะใจพี่ๆทุกคนไม่ได้ แต่สิ่งที่หนูอยากบอกคือ หลายคนอาจจะคิดว่าหนูเป็นนักมือตบ แต่วันนี้หนูจะมาสยบทุกคำกล่าวพวกนั้นค่ะ เพราะว่าหนูไม่ใช่นักมือตบค่ะ แต่ว่าหนูจะมาตบมงค่ะ อุ๊ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูอยากให้แม่มวยจับไพ่ให้หนูใบหนึ่งค่ะเพราะแม่มวยคือหมอดูผีฟ้าเบอร์หนึ่ง
เออตั้งจิตนะลูก อ่า สิ่งที่ทำในวันนี้จะส่งผลในวันพรุ่งนี้และถัดไป เรื่องเงินเรื่องทองมันกำลังมาค่ะ สิ่งที่ทำ
แสดงว่าหนูก็ต้องหาเงินให้เวทีนี้ได้แล้วสิคะแม่
ได้แน่นอน
อย่าทิ้งหนูนะคะ
เลย
วันนี้หนูก็ต้องได้มงนะแม่
โอเค ช่วยละกันนะ
ค่ะ มี
คุณโบอยากถาม
มีคำถามอีกไหมคะ
จะบอกว่าเมื่อกี้เป็นมือตบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตบมงได้แต่อย่าแต่อย่าตบแรงนะคะ พี่กลัวว่ามงมันจะร่วง
หนูไม่ตบแล้วค่ะพี่ฟ้า
ก็ เป็นเกียรติที่คนดังนะคะ ต้องนับว่าถือว่าเป็นคนดัง แล้วก็นับก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ เลือกที่มาลงกับมิสแกรนด์สระบุรีนะ พี่หวังว่าเวทีนี้จะเป็นเวทีที่น้องจะพิสูจน์ตัวเอง ว่าหนูไม่ใช่มือตบอย่างที่คนอื่นเขาพูดกัน และหนูมีดีอะไรมากกว่าการที่เป็นมือตบ พี่อยากให้หนูสร้างภาพจำจากการประกวดกับมิสแกรนด์สระบุรีและถือว่าเวทีเวทีนี้เป็นเวทีของโอกาส ที่จะมาสร้างภาพใหม่ให้ทุกคนจำหนูในเวอร์ชั่นใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มาแล้วค่ะ คนนี้ก็ joy สุดๆบนเวทีเหมือนกันนะคะ joy มากนะคะ ดาราสาว
ทำไมหนูอยู่นานสุดเลย หนูงงมากถามทุกคน
จริงเหรอ
เออทุกคนต้องถามหนูอะแม่ยังไงก่อน
ไม่ได้เลยเจอวันนี้เจอคำถามเยอะมากเลยนะจากกรรมการชอบคำถามไหนเป็นพิเศษไหม
อ๋อจำไม่ได้เลยว่าเขาถามอะไรเพราะว่าเยอะเกิน
เออคำถามเยอะมากเออทั้งแบบในเรื่องของฉายาในเรื่องของมือตบเหรออันนี้เอามาจากไหนอะใครเป็นคนตั้งแต่งตั้งให้เรา
พี่ลอง search Google มันจะขึ้น ถ้าพิมพ์ชื่อหนูไปมันจะขึ้นนักมือตบไง
จริงเหรอ
เออหนูก็อยากจะมาสยบภาพพวกนั้นไงเพราะว่าอืมมันเขาไม่ตบกันแล้วพี่เขามาตบมงอย่างเดียวก็ตบซับค่ะ
เออแล้ววันนี้มั่นใจขนาดไหน
ก็มั่นใจมากเพราะว่าพร้อมตบซับให้เวทีให้กองค่ะ
เขาเลิศมากนะวันนี้คือเขาแบบมั่นใจมากตั้งแต่แบบอยู่ในห้องแต่งตัวแล้วเออแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะบอกคนดูทางบ้านไหมคะ
อยากบอกให้ตามนะคะให้ตามโอ้ยจะรูดเสาแล้วไม่มันเมื่อยนะคะแม่คือฉันอยู่กับผ้าหนูก็เล่นนี่อยู่กับเสาหนูก็เล่นเสาอะแม่คุณแม่อย่าให้หนูเล่นเยอะสิเดี๋ยวมันจะรูดผ้ารูดเสาอะไรไปเยอะเลยเปล่า
อ่ะ
แม่อย่าช็อตไมค์แม่ถามก่อน
บอกบอกคนดูไงบอกคนดูขอกำลังใจจากคนดูหน่อย ให้เขาดูเราเวนี้เชียร์เวนี้ด้วยอะไรอย่างงี้
โอเคค่ะ ก็อย่าลืมดูนาบนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีสันค่ะ เพราะว่าตั้งแต่หนูเข้ามาเวทีมิสแกรนด์ก็คือในกลุ่มนางงามเนี่ย พี่กระเทยไม่เหงาอีกต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าโพสต์ด่าหนูทุกวันหนูก็อยากจะรู้ว่าพี่กระเทยมีกี่คนในประเทศไทยเพราะว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือด่าหนูไปแล้ว หนูก็เลยอยากรู้ว่ามีเยอะขนาดไหนหนูจะได้เตรียมของสมนาคุณถูก
เออ นี่ไงเราก็บอกว่าเราช็อตไมค์นะคะ จะเอาจังหวะไหนไปพูดก่อนดูเขาพูดดิ พูดแบบน้ำไหลไฟดับมากอะยังไงก็ฝากเชียร์คุณนับด้วยละกันนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ที่เห็นหนูเขียนความสามารถพิเศษคือร้องเพลง เต้นรำไทยดูดวง ทำได้ทุกอย่างค่ะ ถ้ารู้วิธี ดูขอดูดวงแล้วกัน
ดูดวงเหรอคะ จะดูดวงเป็นเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ ไม่ทราบว่าขอเบอร์พี่ฟ้าได้ไหมคะ
พี่ว่าเรามีทักษะในการพูดเล็กน้อยนะคะ
พี่ขอ สองตัวท้ายแล้วกันค่ะสามเก้า
อะไรนะคะ
สามเก้า
สามเก้าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ชอบในเรื่องของการแข่งขัน ไม่ว่าจะการแข่งขันในด้านของการเรียนการสอบ เป็นคนที่มุ่งมั่นและเอาชนะในชีวิตค่ะ อย่าว่าแต่ดูดวงเลยค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ฟ้าเป็นคนแบบนั้น
จริงไหมคะอยากโชว์ความสามารถพิเศษอย่างอื่นไหมคะ ที่ร้องเพลงเต้นหรือรำไทยหรืออยากตอบคำถามจากท่านกรรมการ
เป็นร้องเพลงแล้วกันค่ะ
เชิญค่ะ
เริ่มเลยนะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ถ้า crush baby won't stop เจอกันครั้งแรกก็จะหมดใจเธอตึบตับสงบเธอทำบ้าตายไปด้วยกันไม่ว่าไง ตอนที่ทักจะไม่จะหาย my baby นั่งพอจะอยู่ในมิเคลให้เธอแบบคลิปโต oh baby what you want แล้วเธอต้องการอะไรแล้วพี่จะหามาให้จะเพชรจะพลอยจะบงจะบานจะนงจะแนวให้เอาไว้ใช้ แต่ขอเธออย่าเพิ่งไปมีใคร แค่นี้ตัวฉันก็สุขใจ อย่าเพิ่งไปมีแฟนเลยไหม กำลังเดินเข้าไปทักเธอดักเธอดักทักทักทัก
นี่แหละนี่แหละ
ขอชื่นชมแล้วกันว่าที่ชอบ energy แบบนี้และอยากให้ผู้เข้าประกวดทุกคนมี feeling แบบนี้ในการที่ออกมาแล้วมันทำให้คนรู้สึกตื่นและและและสนใจ อันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะที่แบบว่า ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเพื่อนๆแล้วกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่หรือว่าฟังอยู่ด้านหลังเวทีนะคะ อยากได้ energy แบบนี้หลังจากนี้ไม่ว่าจะเดินออกมาในรอบไหนขอเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะขอชื่นชมน้ำฝนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แรปดีมากค่ะ แม้ในช่วงที่จังหวะที่สับแรปมากๆ ชั้นสองเหมือนมีสาธุเล็กๆ ไม่ได้สวดนะคะแรปค่ะ
แรปนะคะเมื่อกี้ถ้ายังฟังไม่ชัดอย่าลืมไปกดเข้าด้อมแล้วไปขอฟังอีกทีนะคะ
แม่มอมฟินมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ น้องจะถามคำถามหนึ่งก่อนจะเข้ามาสมัครคือหนูพอจะเป็น top ห้าของแม่ได้หรือยังคะ คือจริงๆอ่ะหนูเป็นได้ตั้งแต่ปีแรกแล้วน้ำฝน แล้วก็พี่เห็นความพัฒนาตัวเองมาตลอด สาม ปีที่เราได้เจอกันนะคะปีนี้หวังว่าน้ำฝนจะเข้า top ห้าได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เข้าประกวดท่านอื่นด้วย ว่าจะปาดน้ำฝนได้หรือเปล่า แต่พี่บอกเลยว่าวันนี้หนูเป็นตัวเต็งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลาย ๆ โพลต้องมีหนูแล้วนะคะ
นี่ มั่นใจมากดูมั่นใจมาก เดี๋ยวนะ ได้รับคำชมแบบล้นหลามมาก น้องน้ำฝนเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยตื่นเต้นมาก ๆ เลยเนี่ยน้ำฝนมาเวทีสระบุรีเป็นปีที่ สาม แล้วแต่ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเพราะว่าทุกๆปีมันยากขึ้นตลอดเลย
แต่ว่าได้รับคำชมจากทั้งพี่อิงฟ้าทั้งแม่มอร์ฟีนด้วยนะ เป็นรู้สึกไหมรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมาก ๆ ค่ะ เหมือนแบบได้ต่อชีวิต <laughs> ในวงการนางงามอีกนิดนึง
นี่คือแบบแม่เพิ่มสารออกซิเจนให้ เออได้ต่อชีวิตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกันนะคะ นี่ฉายาตัวเต็งแล้วนะ
อ่ะตัวเต็งแล้วเหรอ อย่าลืมมองน้ำฝนเป็นตัวเต็งด้วยนะ แล้วก็ฝากแบบว่าจำน้ำฝนเอ็นดูน้ำฝนเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักทีหนึ่งนะคะ
อ่ะฝากเอาไว้ด้วยละกันน้องน้ำฝนนะคะ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรีเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงท้ายนะคะ ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ final หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายกันแล้วนะครับ ขอเชิญท่านพบกับหมายเลข ห้าสิบสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพัทยาคาวคูเวียง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ มุงแต่ไม่ลงแต่งงมากค่ะ
สุพัชยา
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำดีได้ ถ้าไม่มีลงไหนถ้าจะไม่มีโอกาสที่จะลงมือทำอยากให้เชียร์ฝากหนูด้วยนะ มีเงินมีทองเล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ เตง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 หนู ชื่อ น้องหนูลาน ไม่ได้ตะเล หนู ไม่มีเพลงไม่มีอภัย อยากมีคนลามากมายมาจับจองหัวใจ แม่ชา อยากมีคนดูแล ให้พ่อแม่มาขอดูแล รอเวลา เตงเตงเตง
เก่งมาก ขอบคุณที่มา เพราะว่าอยากให้ทุกคนที่มีความบกพร่องในร่างกายค่ะ มั่นใจแล้วก็หาโอกาสที่ดีขึ้นเพื่อชีวิตเหมือนกับหนูรัตไม่ยอมแพ้กับคำดูถูกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเห็นหนูรัตแล้วรู้สึกมีกำลังใจ แล้วก็อยากให้หนูรัต ให้สามคำกับมิสแกรนด์ค่ะ ขอสามคำ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ค่ะ
แต่เลือกที่จะทำดีได้ ถ้าทุกคนต้องสู้พัฒนาการให้ฝึกออกมาเยอะๆ อยากให้มีชีวิตจะดีขึ้น ปรับตัวเองให้สู้ต่อไปค่ะ
เอาไปเลย สามสิบ คำค่ะ
ประโยค
ครับผม ขอเชิญคุณมอร์ฟีนครับ
มีคำถาม
นี่คือเป็นครั้งแรกของการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีที่มีผู้พิการซ้ำซ้อน หูไม่ได้ยิน หูได้ยินไม่ชัด แล้วก็ลิ้นไก่สั้นมาเข้าประกวด ซึ่งพี่ฟินอะคุยกับหนูรัตมาได้เวลาตอนนี้เป็น สาม ปีแล้ว ที่หนูรัตอยากจะประกวดแล้วก็ทักพี่ฟินมาทุกปี ซึ่งปีนี้เราเลือกที่จะก้าวข้ามผ่านคำวิจารณ์ เราเลือกที่จะปะทะกับแรงปะทะที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเข้ามาที่เราเพราะว่าอยากให้โอกาสน้องสักครั้งนะคะ พี่ฟินอยากพี่ฟินขอบคุณที่แบบเป้าหมายของหนูไม่ได้ไปมิสแกรนด์จังหวัดไหนเลยนอกจากสระบุรี และฟินก็ขอบคุณมากว่าวันนี้หนูมาเป็นตัวแทนของแรงบันดาลใจของคนที่ไม่มีความพร้อม หรือว่ามีความไม่สมบูรณ์ทางร่างกายที่จะออกมาสู้แม้ว่าวันนี้หนูต้องสู้กับแรงวิจารณ์มากมาย หรือว่าคำบูลลี่คำดูถูก และทุกคนเห็นไหมคะว่าวันนี้น้องไม่ได้มาเพื่อขายขำแต่น้องมาเพื่อความฝันจริงๆ ขอบคุณที่เลือกมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆทางที่หนูรัตเลือกเดิน และถ้าวันนี้จะผ่านหรือไม่ผ่าน พี่ฟินมีงานให้หนูรัตตลอดมิสแกรนด์สระบุรีได้มาทุกอีเวนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง คนสุดท้ายเลย ตื่นเต้นไหม
ก็ดีใจตื่นเต้นว่าคำถามเลยก็คอยตอบยากมาก
คำถามยาก
แล้วก็หนูเป็นพิการหูตึงแล้วเราคุยมันไม่ค่อยถนัดฟังไม่ค่อยถนัดแล้วนะก็ค่อยค่อยฟังค่อยคำคำเป็นคำมา
อยู่ในจุดที่แบบฟังไม่ค่อยถนัดด้วย เราก็เลยแบบต้องค่อยๆ ฟัง ค่อย ๆ ตอบ อ่า แล้ววันนี้ดีใจไหมได้มาอยู่บนเวทีมิสแกรนด์สระบุรี
ก็วันนี้น้องหนูรัตตื่นเต้นมากที่ได้มีโอกาสเข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรีก็ฝากยังไงก็ฝากเชียร์ลูกสาวคนนี้ด้วยนะคะ
ฝากเชียร์ลูกสาวคนนี้ด้วยนะ ฝากด้วยน้องหนูรัตค่ะ สวัสดีค่ะ นี่น่ารักมาก ตอนนี้เรียบร้อยนะคะกับรอบออดิชั่นนะคะ ห้าสิบสอง คนค่ะบนเวทีของมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ ทุกคนค่ะ ยังมีอีกหลายรอบก่อนที่เราจะไปทราบผลกันว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ยี่สิบหก คนสุดท้าย บนเวทีของมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ ช่วงต่อไปเด็กๆจะไปไลฟ์สดกัน เขาบอกว่าถ้าใครชนะในแคมเปญนี้เนี่ยจะ fast track เข้าสู่รอบ final ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยจ้า
และตอนนี้ ถึงช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจที่สุดแล้วค่ะสำหรับการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า นะคะ
และในช่วงนี้ครับทุกท่านพร้อมกันหรือยังกับผล ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายมิสแกรนด์สระบุรีครับพร้อมไหม
ขอเสียงหน่อยจ้า
และน้องพลอยเลือก Mentor Boom
ในการประกวดมิสแกรนด์นะคะ สิ่งหนึ่งที่เรายึดถือกันมาโดยตลอดก็คือมิสแกรนด์เป็นเวทีแห่งโอกาส ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ มิสแกรนด์เป็นเวทีที่สร้างแรงบันดาลใจ เป็นเวทีที่ไม่ได้ยึดถือว่าคนในระดับไหนหรือเป็นใครก็มาสมัครได้ และหลายๆคนเปลี่ยนชีวิตจากการประกวดมิสแกรนด์ มีเสียงเรียกร้องมามากมายให้คนคนหนึ่งนะคะ ที่จะได้โอกาสในการประกวดปีนี้เป็นปีสุดท้าย ฟินตัดสินใจอย่างยากลำบากและได้ ติดต่อไปปรึกษาเจ้าของเวที Miss Grand Thailand เพื่อขอความเห็น เจ้าของเวที Miss Grand Thailand เนี่ย บอกกลับมาว่าให้เป็นการตัดสินใจของทางกองประกวด Miss Grand สระบุรี แต่ฟินเองในฐานะ พี ดี ฟินต้องรับฟังแฟนนางงามทุกคนด้วย ฟินขอ เสียงจากผู้ชม ในเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะลานโปรโมชั่นนี้ และเสียงจากผู้ที่กำลังชม ในไลฟ์สดมิสแกรนด์สระบุรีอยู่ได้ไหมคะ ว่าจะให้หรือไม่ให้ หนูรัต ผ่านการออดิชั่น ถ้าให้ ฟินจะถามก่อนว่าถ้าให้ ให้ปรบมือและกรี๊ดชื่อหนูรัตออกมาตอนนี้เลยค่ะ แล้วมีใครที่จะคัดค้านไหมคะ ถ้ามีคนคัดค้านขอเสียงคัดค้านออกมาตอนนี้เลยค่ะ ด้านบนด้วยนะคะ มีใครจะคัดค้านไหมคะ ฟินหวังว่านี่คือคำตัดสินของวันนี้ค่ะ นี่คือเวทีแห่งแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง และนี่คือเวทีของโอกาส วันนี้เป็นครั้งแรกที่ Miss Grand Thailand อนุญาตให้ผู้พิการซ้ำซ้อน ได้ประกวดในเวทีระดับจังหวัดของ Miss Grand Thailand หนูรัตน์เข้ารอบออดิชั่นค่ะ
และขอแสดงความยินดีกับหนูรัตน์สุพัชยาชาวคูเวียงครับ เป็น ยี่สิบห้า คนสุดท้าย Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ
ยินดีกับหนูรัตน์ด้วยนะ
แต่ว่าเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เชิญ mentor ของเราครับ
โอ้
หนูรัตน์ครับ
ไม่รอเลย
ไม่ทันถามเลย
สาวโหวตและหนูรัตน์เลือกที่
หนูรัตน์
mentor บูมค่ะ
แสดงความยินดีกับหนูรัตน์อยู่ทีม mentor บูมทุกท่านครับ
พูดความรู้สึก
ขอบคุณนะที่ดีใจมากที่ได้เรียกหนูหนูรัตด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะอ่ะตื่นไหนขับรถไปแล้วเหรออ่ะเราต้องพูดว่าศักยภาพทีมเราเนี่ยหนูเราต้องพูดคำว่าขับรถไปแล้วเหรอติงแน่ติงแน่ติงแน่
อะเอะเอะเหลถึงนะตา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 
ขอเสียงตบขอเสียงตบมือให้กับโรงทีมบูมด้วยค่ะ
และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับน้องๆครับ ยี่สิบห้า คนสุดท้าย Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เหลือทางด้านบนเวทีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณน้องๆครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเวทีแห่งความฝันนี้นะครับ กับ Miss Grand สระบุรีสองพันยี่สิบห้า
ฮะ
ครับ
ขอบคุณน้อง ๆ มากนะคะ